สวัสดีครับ วันนี้กับผมนายกิตินันท์ จารุกิจไพศาลผู้ช่วยทนายความบริษัท AP Law Office วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องฟ้องซ้ำและฟ้องซ้อนนะครับ การฟ้องซ้ำก็คือการที่คู่ความเนี่ยนำคดีที่ศาลพิพากษาชี้ขาดและคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยมาฟ้องใหม่ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 148 ที่วางหลักว่า คดีที่มีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดแล้วห้ามคู่ความเดียวกันหรือร้องฟ้องกันอีก ในประเด็นที่วินิจฉัยโดยอาศัยเหตุเดียวกัน โดยจะมีหลักเกณฑ์ได้แก่ 1. คดีที่คู่ความเป็นคนเดียวกัน โดยคู่ความที่เป็นคนเดียวกันเนี่ยเป็นได้หลายกรณีครับ เช่น ผู้แทนโดยชอบธรรมฟ้องคดีแทนผู้เยาว์ โจทก์คนละคนที่อาศัยสิทธิเดียวกันมาฟ้องจำเลย ทายาทฟ้องเรียกทรัพย์สินจากผู้อื่น ทายาทฟ้องผู้จัดการมรดกให้รับผิดเกี่ยวกับการจัดการมรดก ผู้รับโอนกรรมสิทธิพิพาทจากเจ้าของเดิม หน่วยงานราชการตามลำดับบังคับบัญชาเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยในคดีเดียวกันเป็นต้นครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่โจทก์คนเดียวกันฟ้องจำเลยคนเดียวกันในคนละฐานะ หรือโจทก์ฟ้องบุคคลอื่นแล้วจำเลยในคดีก่อนร้องสอดเข้ามาเป็นจำเลยในคดีนี้จะไม่ถือว่าเป็นคู่ความคนเดียวกันครับ ข้อที่ 2 ก็คือทั้งสองคดีมีประเด็นต้องวินิจฉัยโดยอาศัยเหตุเดียวกัน เช่น ประเด็นที่ฟ้องคดีแรกและคดีหลังเนี่ยเป็นประเด็นเดียวกัน โจทก์ฟ้องคดีใหม่เพื่อเรียกเอาส่วนที่ยังบกพร่อง เนื่องจากคำขอขาดตกบกพร่องไม่สมบูรณ์และการฟ้องซ้ำบางข้อหาเนี่ย โจทก์ฟ้องจำเลยในหลายข้อหาก็ได้ หากโจทก์จำเลยอ้างสิทธิ์คนละอย่างกัน จะไม่ถือว่าเป็นประเด็นต้องวินิจฉัยอย่างเดียวกันครับ ข้อที่ 3 ก็คือ คดีก่อนศาลได้วินิจฉัยประเด็นไปแล้ว การวินิจฉัยประเด็นในคดีนั้นเนี่ยจะเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 131 อนุ 2 ที่วางหลักว่า ศาลวินิจฉัยคดีได้โดยทำเป็นคำพิพากษาหรือคำสั่ง หรือจำหน่ายคดีออกจากสารบบความ รวมถึงการยกฟ้องที่มีการวินิจฉัยประเด็นแห่งคดีแล้ว คดีที่ศาลยกฟ้องเพราะโจทก์ขัดนัดพิจารณา การชี้ขาดเบื้องต้นปัญหาข้อกฎหมาย การพิพากษาตามยอม การวินิจฉัยตามที่คู่ความท้ากันจะถือว่าเป็นการฟ้องซ้ำ แต่ถ้าหากเป็นกรณีที่ศาลมีคำสั่งให้จำหน่ายคดีจากสารบบความโดยไม่มีคำวินิจฉัยชี้ขาดประเด็นในเรื่องนั้นเนี่ย เนื่องจากเหตุตามมาตรา 132 ก็จะไม่ถือเป็นการฟ้องซ้ำครับ โดยการฟ้องซ้ำเนี่ยคดีจะต้องถึงที่สุดแล้ว ซึ่งจะถึงที่สุดในศาลชั้นต้นอุทธรณ์หรือฎีกาก็ได้ ต้องถือตามคำพิพากษาที่ถึงที่สุดว่ามีการวินิจฉัยประเด็นที่คู่ความสู้กันมาหรือไม่ หากกรณีที่ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโดยอาศัย วินิจฉัยประเด็นแห่งคดีแล้ว แต่ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องโดยไม่ได้วินิจฉัยประเด็นในคดีและคดีถึงที่สุดแล้ว โจทก์ฟ้องใหม่ได้ไม่เป็นฟ้องซ้ำครับ โดยในกรณีที่ไม่เป็นฟ้องซ้ำเนี่ยจะมีข้อยกเว้นในมาตรา 148 ได้แก่ 1. กระบวนพิจารณาในชั้นบังคับคดีนะครับ เนื่องจากคดีถึงที่สุดแล้วนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือศาลพิพากษาหรือมีคำสั่งที่กำหนดวิธีการชั่วคราวให้บังคับ ที่จะเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกได้ ข้อที่ 3 ก็คือศาลพิพากษายกฟ้องโดยไม่ตัดสิทธิ์โจทก์นำคดีมาฟ้องใหม่ครับ โดยผลของการฟ้องซ้ำเนี่ยคือศาลจะไม่สามารถรับคำฟ้องไว้พิจารณาได้ในคดีหลัง เนื่องจากต้องห้ามตามกฎหมายและ เนื่องจากการฟ้องซ้ำเนี่ยเป็นเรื่องของความสงบเรียบร้อยศาลสามารถยกวินิจฉัยเองได้โดยไม่ต้องมีคู่ความฝ่ายใดร้องขอครับ ในส่วนของการฟ้องซ้อนเนี่ยก็จะเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 173 โดยจะมีหลักเกณฑ์และผลที่จะตามมาเนี่ยคล้ายคลึงกันกับการฟ้องซ้ำครับ แต่จะต่างกันตรงที่การฟ้องซ้ำเนี่ยคดีแรกที่ฟ้องจะต้องถึงที่สุดแล้ว ส่วนของการฟ้องซ้อนเนี่ยคดีแรกจะต้องอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล ทั้งนี้เนี่ยการฟ้องซ้ำและฟ้องซ้อนผลจะเหมือนกันคือห้ามนำคดีหลังมาฟ้องตามกฎหมาย และศาลจะไม่มีอำนาจรับคำฟ้องในคดีหลังไว้พิจารณาครับ โดยสรุปก็คือการฟ้องซ้ำคือการฟ้องคดีที่ถึงที่สุดไปแล้ว โดยคู่ความคนเดียวกัน ประเด็นข้อพิพาทเดียวกันทำให้ศาลไม่สามารถรับคำฟ้องไว้พิจารณาได้ ในส่วนของการฟ้องซ้อนก็คือ การฟ้องคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล โดยคู่ความคนเดียวกัน ประเด็นข้อพิพาทเดียวกันทำให้ศาลไม่สามารถรับคำฟ้องไว้พิจารณาได้เช่นเดียวกับการฟ้องซ้ำครับ สำหรับวันนี้ก็ผมจะต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ